สโมสร โอ เอส ลูเวนยังไม่ปล่อยตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตาในเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น โดยทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับแจ้งจากสโมสร โอ เอส ลูเวนต้นสังกัดของศุภณัฏฐ์เหมือนตาว่า ในช่วงนี้ต้องการให้นักเตะอยู่ทำงานและใกล้ชิดกับโค้ชออสการ์กาเซีย หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคุมทัพเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา รวมถึงมีสมาธิกับโปรแกรมการแข่งขัน สอง นัดข้างหน้า นั่นก็คือเกมในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาและ ยี่สิบหก ธันวาคม ขณะที่โค้ชมาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยกล่าวว่า สำหรับแบงค์เราเคยร่วมงานกันมาแล้วที่บุรีรัมย์ผมรู้จักแบงค์อยู่แล้วว่าเล่นเป็นยังไง แน่นอนว่าการมีเขาอยู่ในทีมย่อมเป็นเรื่องที่ดี แต่เราก็เข้าใจสถานการณ์ของแบงค์ดังนั้นการที่เราให้เขาอยู่ที่นั่น เพื่อพัฒนาตัวเองทั้งในแง่คุณภาพฝีเท้าและสภาพร่างกาย
โดยโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิได้ตัดสินใจเรียกวรชิต
ก็จะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยเช่นกัน
กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
โดยเฉพาะรายการสำคัญอย่างเอเชียนคัพ
กองกลางจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซีเข้ามาติดทีมช่วยทีม
ที่เราจะได้แบงค์มาช่วยแทนศุภณัฏฐ์เหมือนตาในเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น